เป็นคุณผู้หญิงถามมานะคะ ถามว่าแฟนไฟช็อตบ่อย จะทำให้เกิดการเป็นหมันไหมคะ
อันนี้ก็เป็นคำถาม คำถามที่เจอได้บ่อยมากเลยน้องตัง ก็สรุปไปตรวจเลย <laughs> ไปตรวจว่าเป็นหมันหรือเปล่านะคะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีด้วย เพราะชวลีตรวจแล้วปรากฏว่าไอ้อสุจิมันไม่มีเลย
อืม
เขาก็เลยบอกว่าไฟช็อตบ่อย
อืม
เช่นเป็นช่างแล้วช็อต
ค่ะ
ช่างเชื่อมช็อตตลอด แต่จริงๆแล้วสาเหตุที่พบบ่อยของฝ่ายชายที่ไม่มีอสุจินะคะ มีแต่น้ำก็คือเป็นมัมหรือว่าคางทูมลงอัณฑะ
ค่ะ อืม
เป็นตอนเด็กๆน้องตัง
อืม
คือไม่ได้ฉีดวัคซีนคางทูม
ค่ะ
แล้วก็คางทูมเนี่ยมันชอบต่อมต่างๆ มันก็ลงที่อัณฑะนะคะ ก็ทำลาย
อืม
นะคะ ทำลายตัวลูกอัณฑะก็ไม่มีการสร้างอสุจินะคะ
เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ ยู ที เอส คอลลาเจนจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่าย คืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ หนึ่ง กระปุก ห้าร้อยยี่สิบ บาท ลดเหลือ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษซื้อตอนนี้ สาม กล่อง ลดเหลือ หนึ่งพัน บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม หรือฝากข้อความทาง inbox เฟซบุ๊กรายการนี้